อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับ ซนฮึงมินเนี่ยแฮปปี้ครับที่ไก่เดือยทองชนะครับแล้วก็แถมฟอร์มแจ่มสุดๆนะครับ วันนี้เขายิงไปสองลูกแล้วก็แอสซิสต์อีกหนึ่งนะครับสำหรับซนฮึงมินเล่นดีจริงนะครับคนนี้ ซนฮึงมินครับกองหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือยทองเนี่ยเผยว่าตนเองมีความสุขกับชัยชนะนัดล่าสุดนะครับรวมไปถึงผลงานแล้วก็วิธีการเล่นโดยรวมมันดีสุดยอดจริงๆครับสำหรับเกมวันนี้นะครับ ไก่เดือยทองครับเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเมื่อกี้เลยนะครับโดยทีมดังลอนดอนเนี่ยเก็บเพิ่มเป็นหกสิบเอ็ดคะแนนครับจากการลงสนามสามสิบสี่เกมทั้งหมดเลยนะครับ หลังจบเกมการแข่งขันครับแนวรุกชาวเกาหลีใต้ครับทำคนเดียวสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เผยว่ามีความสุขกับชัยชนะโดยเฉพาะวิธีการเล่นและผลงานของทีมนัดล่าสุดมันดีจริงๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอในการเอาชนะการแข่งขันด้วยวิธีแบบนั้นน่ะการทำสามประตูในเวทีพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่มันเป็นผลงานที่แสนวิเศษจากทีมพวกเราสมควรได้รับชัยชนะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญเสมอในการทำประตูครับตั้งแต่ต้นเกมหากเป็นไปได้เนี่ยโดยเฉพาะในตอนที่คุณลงเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยพวกเราพูดถึงความต้องการในการทำประตูจากลูกตั้งเตะและพวกเราก็ทำงานอย่างหนักกันจริงๆพวกเราฝึกซ้อมในบางสถานการณ์นะครับและมีความสุขที่ทำประตูได้ในลักษณะนั้น ถ้าเราทำประตูไม่ได้พวกเราจะเจอปัญหาและก็ประตูของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างแท้จริงนะครับ ก็คือประตูของแฮร์รี่เคนมันสุดยอดจริงๆแล้วมันสำคัญมากๆนะครับวันนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ครบเครื่องจริงๆครับสำหรับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับวันนี้ซนฮึงมินก็เล่นดีสุดๆนะครับสำหรับซอนนะครับนักเตะชาวเอเชียของเรานะครับ ทำไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับวันนี้ฟอร์มเด็ดเด็ดดวงจริงๆนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีสวัสดีครับ